สวัสดีครับ
อันนี้เชิญหรือยัง
สวัสดีครับ
อันนี้เชิญหรือยังคะ
เอาอันนี้คุยกับผมอยู่ครับ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ค่ะ
จ้า
อันนี้เอาเหรอ
แมนจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะบอสบิ๊ก
แมนแมนผมปะนี่
บอสบิ๊กเว้าบ่คะนี่
แมนจ้า
โอ้ยบ่โอ้เอาจริงๆเหรอ
เอ้าเจ้าเบิ้งผู้ใดสนาเจ้าบ่ได้เบิ้งใคร
สวัสดีจ้าก็เบิ่งเจ้าน่ะละ
อืม
บอก็นึกว่ามันกดบ่เข้าก็เลยกดลงเบิ่ง
อืม
สวัสดีค่ะบอสบิ๊กดีใจแห้งหลายค่ะติดตามมานานแล้วตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์จ้า
โอ้ พี่อยู่จังหวัดไหนครับ
ตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์
พี่อยู่จังหวัดไหน
ตั้งแต่บอสบิ๊กตำบักหุ่งอยู่ฟินแลนด์
อืม
อันนี้บอส
พี่อยู่ไสนี่ตอนนี้พี่อยู่ไสนี่
อันนี้อยู่สมุทรปราการค่ะ
โอ้ยปากกา
เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กทุกอย่างทุกเรื่องเด้อค่ะ
ติดตาม ครับเนี่ยเอา
เป็น FC ตัวเล็กๆที่คอยสนับสนุนแล้วก็ ติดตามส่งกำลังใจให้ตลอดค่ะ
ครับ
ถ้า วันไหนเห็นบอสบิ๊กยิ้มได้โอ๊ยอยากจะร้องไห้ <laughs> เราก็ยิ้ม
อืม
ถ้าวันไหนเห็นบอสบิ๊กเศร้าเราก็เศร้าไปด้วยค่ะ
อ่า
ติดตามบอสบิ๊กมานานมากค่ะ เพราะว่า ตอนนั้นแม่เป็นมะเร็งค่ะ
อืม
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลมงกุฎพระมงกุฎเกล้า แล้วแม่ก็แบบต้อง คีโมให้น้ำเกลืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วมันก็เหงาเหงาเนาะ แม่ก็เลื่อนเฟซดูแล้วทีนี้แม่ก็เห็น
อืม
บอสบิ๊ก
ครับ
ไลฟ์สด
ครับ
ตำส้มตำแล้วก็เลี้ยงน้องซันตุ
ครับ
แม่เห็นแล้วแบบแม่แบบมีความสุข ตอนนั้นแม่นอนอยู่บนเตียงไม่เห็นแม่ไม่มีความสุขอุ้ยทำไม ดูเด็กน้อยคนนี้แล้วมันมีความสุขมันพูดมันแวบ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 
อืม
มันหายเครียด มันหายเครียดมันแบบว่า มันเหมือนโลกทั้งใบอะตอนที่เรากำลังเศร้าๆดาวๆใช่ไหม
ครับ
ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดแล้วให้คีโมใช่ไหม เราก็เหมือนมีกำลังใจอะแล้วทีนี้แม่ก็ติดตามตลอดติดตาม มาตลอดแล้วก็เลิกติดตามมาพักหนึ่ง
เพราะอะไร
แล้วก็มาติดตามอีกที
เลิกติดตามเพราะอะไรอ่ะ
ก็คือแม่มีเรื่องส่วนตัวไงก็คือแม่ไม่เล่นโซเชียลเข้าใจไหมไม่ใช่ว่ากดเลิกติดตามไม่ใช่
ไม่ ไม่ได้เป็นเพราะผม
เหมือนกับว่าไม่ได้ไถฟีดไม่ได้เล่นโซเชียล
อ๋อนึกว่า
พักไปปีหนึ่งแหละแล้วมาเจอ ลูกบิ๊กอีกทีตอนกลับเมืองไทยค่ะแล้วก็มีแฟนแล้วก็ ไม่เคยดูหมอลำไม่ชอบหมอลำแม่ก็ มาติดตามไปทุกถ้ามาสมุทรปราการนะแม่ก็ไปตลอดค่ะแต่แม่ก็แอบไปถ่ายรูปบ้าง กับน้องนาริตะอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้บอสจะจำแม่ไม่ได้หรอกเพราะว่าแม่ไม่ค่อยเป็น FC พลังเงียบเล็กๆแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแต่ว่า ติดตามตลอดติดตามมานานนะคะ
ครับ
บอสบิ๊กเจ็บบอสบิ๊กเศร้าแม่ก็เศร้าแม่ก็ hurt แม่ไม่เคยดูใครได้นานขนาดนี้นะแม่ไม่เคยมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรไม่เคยเป็น FC ใครอะ
ครับ
เกิดมาก็ไม่เคยเป็น FC ใครก็มาติดตามบอสบิ๊กนะคะคนแรกก็ติดตามตลอดติดตาม ดูเนี่ยทุกวันนี้ก็ดูไลฟ์สดดูดูดูจนลูกถามจะดูอะไรกันนักหนาแม่มีช่วงหนึ่งที่ลูกงอนน่ะ งอนว่าทำไมดูแต่คนนี้ดูทำไม เพราะว่าแม่จะเอาชอบเอาเรื่องเล่าของบอสบิ๊กอะไปเล่าให้ลูกหลานฟังว่าบอสบิ๊กนะเป็นเด็กกตัญญูเป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาฟังเขาจนแบบ เขาคือแม่เล่าบ่อยอ่ะเขาฟังเขาจนแบบว่าเบื่อไม่ใช่เบื่อบอสบิ๊กนะเบื่อแม่ที่ไปเล่าแบบว่าบอสบิ๊กเป็นคนดีนู่นนี่นั่นกตัญญูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละค่ะ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าบอสบิ๊กค่ะเป็น กำลังใจให้แม่เอาไว้ดูตอนที่แม่เศร้าแม่ down แม่เห็นรอยยิ้มแล้วแม่ก็มีความสุขวันไหนที่แม่เห็นบอสบิ๊ก ทุกข์แม่ก็ทุกข์ใจไปด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ
ฟังแล้วจะร้องไห้มากมีคน
ค่ะ
คุณแม่หายดีแล้วใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็ติดตามอาการ ไปหาหมอทุก4 เดือนค่ะ โรคแบบนี้มันไม่ได้หายขาดค่ะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอะค่ะมันก็ติดตามตลอดดูอาการอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็อยากจะรู้ว่าบอสบิ๊กค่ะเป็นกำลังใจให้แม่ต่อสู้ เพราะว่าบางทีบอสบิ๊กมีคำพูดมีข้อคิดอะไรที่ให้เราแบบเออเนาะมันเป็นอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ย เป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลแล้วก็ ให้เขาคิดอะไรเหมือนไม่ใช่เด็กอ่ะเหมือนผู้ใหญ่ที่โตกว่าแม่มากๆบางทีบางเรื่องที่แม่คิดไม่ได้อ่ะแต่แม่มาฟังบอสบิ๊กแม่ก็เออคิดได้เนาะ อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะก็เลยอยากให้กำลังใจบอสบิ๊กว่า ถึงบอสบิ๊กจะเจออะไรเรื่องราวมากมายนะ แต่คนอื่นเขาก็เจอมาเหมือนกันเขาก็สู้แต่บอสบิ๊กก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ แม่จะเป็นกำลังใจพลังเงียบดูแล จะดูความสำเร็จของลูกตลอดไปค่ะ รักบอสบิ๊กเสมอค่ะเหมือนลูกคนหนึ่งเลยค่ะ
คุณแม่ขอให้ร่างกายคุณแม่แข็งแรงแล้วก็
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้ไม่ใกล้คุณแม่นะครับก็ อะไรก็ช่างผมก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งให้คุณแม่แบบได้สร้างสีสันในวันที่คุณแม่แบบไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยผมก็
ใช่ค่ะ
ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสีสันให้คุณแม่แบบได้ enjoy ได้แบบดูคลายเหงาในวันที่แบบคุณแม่ไม่สบายเนาะ
ค่ะ
ครับก็มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันอีกนะคุณแม่นะผมก็ฟังไม่อยากฟังนานจะฟังก็จะร้องไห้
ขอบคุณมากๆนะคะ โอ้ยแม่พูดเรื่องนี้แม่ก็จะร้องไห้เหมือนกันว่า ก็ไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะลูกเราก็ไม่ใช่หลานเราก็ไม่ใช่แล้วทำไมเราถึงรักเขาเหมือนลูกคนนึงอ่ะ รักเหมือนกับว่าอยากให้เขาประสบความสำเร็จอยากให้เขาแบบดีสุดๆๆๆอะไรไปเลยเดี๋ยวไม่รู้เป็นยังไงมันบอกไม่ถูกอะค่ะ
ครับ
ไม่เคยแบบ รักคนอื่นได้เหมือนลูกตัวเองอะไรประมาณเนี้ยแม่เชื่อว่าหลายคนก็คิดเหมือนกันกับแม่นะมีหลายคนมากที่หวังดีแล้วก็รักบอสบิ๊กอย่างจริงใจอะค่ะ
อันนี้ไม่เห็นคอมเมนต์ไหมคอมเมนต์กำลังขึ้นไม่เห็นไหมกำลังอะไรอยู่นี่ไม่เห็นไหม
อยากให้รู้ อ๋อแม่ไม่ได้อ่านค่ะแม่สายตาไม่ค่อยไอ้นั่นแม่ใส่แว่นแม่สายตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แม่ไม่เห็นแม่เห็นแต่หน้าบอสบิ๊กแม่ก็
อันนี้คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
สดชื่นแล้วค่ะ
แม่ชื่ออะไรนะครับ
แม่ชื่อเพนค่ะแม่ชื่อเพน
แม่เพนเนาะโอเคครับแม่เพนขอบคุณนะครับก็ยังไงก็มีโอกาสมาเจอกันอีกนะแม่นะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณบอสบิ๊กมากๆนะคะที่ให้กำลังใจแม่เชื่อว่าคำที่บอสบิ๊กพูดออกมามันศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ
ครับ
บอสบิ๊กอวยพรให้แม่สุขภาพแข็งแรงแม่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดูลูกหลาน ให้มันดีขึ้นขึ้น คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะดูน้องบรีซต่อไปค่ะเพราะว่าเราเลี้ยงน้องนาริตะโตเกียวมาด้วยกันเนาะเราต่อไปเราจะเลี้ยงน้องบลีซไปด้วยกันค่ะขอให้บอสบิ๊กประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะคะความดีความอะไรที่บอสบิ๊กทำมาก็ขอให้ส่งผลให้บอสบิ๊กมีสิ่งดีๆมาหนุนนำให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะขอบคุณบอสบิ๊กมากๆนะคะ
ครับ ครับผม ถ่ายไว้แล้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้องขอฟังข่อยรู้สึกจะน้ำตาไหลในวันที่เพื่อนป่วยเป็นมะเร็งเพื่อนก็ ดูเราแหมแล้วเราเป็นหนึ่งในสีสันเพื่อนแหม ข่อยฟังแล้วข่อยใจดีค่ะ